มีความภูมิใจนะคะที่เห็นชุมชน ชุมชนก็ดีใจที่เราเข้ามาตรงนี้
เวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆชาวบ้านนี่จะมาให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากนะครับให้ดีดีดีเป็นอย่างมากนะครับ
เขาให้ความรู้แล้วก็ให้อาชีพ ที่เราสามารถทำอาชีพได้เลยค่ะ
เราเป็นผู้ชี้แนะกิจกรรมต่างๆจะเป็นชุมชนดำเนินการจะเป็นนักศึกษาดำเนินการนักศึกษาก็มีความภูมิใจนะคะแล้วก็อยากให้ตั้งอยู่ตลอดไปตรงนี้นะคะ ในสถานที่ตรงนี้จะจัดเป็นมุมไว้นะคะก็จะมีมุมอ่านหนังสือเป็นมุมห้องสมุดเล็กๆนะคะถึงแม้ว่าสถานที่ของเรามันจะคับแคบไปน้อยนึงนะคะเราก็ใช้เป็นมุมอ่านหนังสือนะคะก็จะมีมุมอาชีพนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็น เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งส่วนใหญ่ผู้สูงอายุนะคะจะมานั่งคุยเสวนากันตรงนี้ว่าเราจะทำอะไรให้กับชุมชนเราตรงนี้นะคะเราจะอยู่แบบไหนถึงจะอยู่แบบพอเพียงก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมสอนหนังสือของกศนนะคะสายสามัญนะคะ
ที่แรกก็ไม่มาอาย อายเด็ก แล้วทีนี้ไปมา ก็มาก็มาเป็นอสม มาเป็นกรรมการชุมชนกรรมการหมู่บ้านแล้วก็กรรมการเงินล้านกรรมการทุกทุกอย่างกรรมการ เอส เอ็ม แอล แล้วทีนี้เขาเขาก็เป็นภาคบังคับเลยเอ้าตัดสินใจมาทีนี้แล้วก็รู้สึกว่า ความจำเก่าๆน่ะ มันก็วิ่งมาเรื่อยๆเพราะว่าเรามีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันก็วิ่งมาวิ่งมาเรื่อยๆดีกว่าไม่ได้เรียนเลยค่ะ
ทำมันไปตามลูกตามหลานเขาพาทำหลายๆอย่างแต่แต่เขาสิสอนมาเป็นแนวนั้นแนวนี้ก็ทำไปเขาเขา
ไม่ใช่จะมีมีการเรียนการสอนอย่างเดียวนะคะ เพราะเรามีหลายอย่างอย่างทักษะทักษะอาชีพนะคะ เราก็จะมีการเรียนรู้ สอนวิชาชีพให้กับคนแก่หรือว่านักศึกษาที่สนใจ สามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพได้อย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้ไปทำที่บ้านได้ทำขายแล้วทำส่งตามร้านกาแฟ เป็นการเพิ่มรายได้ค่ะทำแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ทำแล้วก็ได้เงินเลย
ดีมากๆเลยครับกศนที่เข้าเข้าเดินถูกทางที่มาอยู่จุดนี้นะครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าสูงที่สุดค่ะของกศนหรือคนที่ พลาดโอกาสตรงนี้ไปค่ะ